INBOX อะไรอยู่ในกล่องงองงองงองสนับสนุนโดย ศูนย์ฝึกอบรมทักษะทางคณิตศาสตร์พายอาบางใหญ่ไนท์บาซ่านนทบุรี เรียนที่โรงเรียนไม่เข้าใจ เรียนพิเศษที่ไหนก็ไม่รู้เรื่อง แก้ไขได้ที่นี่ครับ ไทยไดโนเสาร์คิงและบริษัทคิดแอนด์คิสจำกัด สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ INBOX อะไรอยู่ในกล่อง นั่นเองครับผม ก็เช่นเคยเลยครับผมกับรายการ INBOX รายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ไปรู้จักกับของเล่นต่างๆ ที่อยู่ในกล่องกัน ไม่ว่าจะเป็นการ์ดเกมพลาโมโมเดลหรืออื่นๆอีกมากมายนะครับผมไม่ว่าจะมีกล่องหรือไม่มีกล่องก็ตาม เราก็จะทำการจัดออกมาให้ดูกันเลยว่าของเล่นข้างในนั้นมีอะไรบ้าง นั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เช่นเคยนะครับผมกับการรีวิวการ์ด Dinosaur King นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นเกมการ์ดลิขสิทธิ์ภาษาไทยจากบริษัท Kid and Kids ตัวใหม่ล่าสุดเลยนั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นภาษาไทยตัวที่ 2 เลยก็ว่าได้ที่ตัวแรกเป็นแวนการ์ดไปนั่นเอง โดยวันนี้ผู้ที่จะมารับหน้าที่พิธีกรดำเนินรายการก็ยังเป็นพี่ชินเช่นเคยครับ สวัสดีครับผม ก่อนอื่นเขาบอกเลยว่าการ์ด Dinosaur King เนี่ยจะมีเรื่องของกฎกติกามากมายเหลือเกิน ในคลิปที่ 3 นี้เราก็จะมาสอนกันต่อนั่นเองครับผมว่ามีกฎกติกาแนวทางและวิธีการเล่นอย่างไรบ้างนั่นเอง หลังจากที่สอนครบทุกอย่างแล้วพี่ชินก็จะทำการแกะกล่องให้ดูว่าแต่ละชุดแต่ละกล่องข้างในมีอะไรบ้าง มี skill อย่างไรใช้ยังไง เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน ตอนนี้ขอสอนเรื่องของแนวทางการเล่นให้เข้าใจกันก่อนนั่นเองครับผม โดยมีกฎกติกาหลาย ๆ อย่างที่ต้องพูดถึงกัน ในวันนี้มีกฎข้อแรกหนึ่งอย่างหนึ่งที่ต้องบอกไว้นะครับผม ผู้เล่น Dinosaur King ทุกคนควรจะต้องรู้จักกฎข้อนี้ไว้นั่นก็คือ ห้ามเล่น Dinosaur King วันอื่นนอกจากวันเสาร์ ครับผมเล่นวันจันทร์ไม่ได้ครับผมเล่นวันอังคารก็ไม่ได้ เล่นได้แต่วันเสาร์อย่างเดียว เพราะว่าถ้าเกิดเราเอาการ์ดไดโนเสาร์ไปเล่นวันอังคารจะกลายเป็นไดโนอังคารไป ซึ่งมันจะไม่ใช่นั่นเองครับผมดังนั้นจึงเล่นได้เฉพาะวันเสาร์เท่านั้นเฮ้ยไม่ใช่จะไปเล่นได้ยังไงนะครับผมอันนี้เป็นมุกเฉยๆนะเล่นในทุกวันนั่นเองเพียงแต่ว่าอย่าลืมแบ่งเวลากันให้ดีแล้วกันคราวนี้คราวที่แล้วเนี่ยจะมีเรื่องหนึ่งที่ไม่ได้พูดถึงนั่นเรื่องของการจำนวนการ์ดใน deck ใน deck นั่นเองครับผมไม่ใช่ใน deck ใน deck ขออภัยจำนวนการ์ดใน deck ที่ใส่ได้สูงสุดนั่นเอง คือถ้าเกิดแวนการ์ดเนี่ยมันจะใส่ได้สูงสุดซ้ำไม่เกิน 4 ใบ ถ้าเกิดไม่ติด ban list อะไรนะ แต่สำหรับ Dinosaur King ใส่ได้กี่ใบจริงๆ คือเรื่องนี้กะไว้ว่าจะพูดในเรื่องของแนวทางการจัด deck แต่ว่าเอามาพูดก่อนเลยดีกว่า เดี๋ยวจะได้ไม่ลืมกันนั่นเองครับผม นั่นก็คือใส่ได้ซ้ำมากสุด 3 ใบนั่นเอง คือสมมติว่าพี่ชินชอบตัวนี้มากเลย อยากใส่ตัวนี้ถามว่าใส่ได้กี่ใบ ใส่ 1 ใบก็ได้ 2 ใบก็ได้ 3 ใบก็ได้ แต่ห้ามใส่เกินนี้นะครับผมใส่เกิน 3 ใบไม่ได้เด็ดขาด ใส่ได้เต็มที่คือ 3 ใบเท่านั้นเอง แต่ว่าปริมาณการ์ดในกองไม่มีจำกัดนะครับผม ต่ำสุดคือ 40 ใบ แต่จะมากเป็นใส่ 60 เป็น 100 ใบ อันนี้ก็ไม่ห้าม อันนี้คือแล้วแต่เลย เพียงแต่ว่าอย่าลืมดูเรื่องของสมดุล deck ด้วยนั่นเองครับผม ใส่เยอะไปไม่ใช่ดีนะ บางทีเราอาจจะจั่วไม่เจออะไรเลยก็ได้ นั่นเองนะครับผม คราวนี้ เราจะมาพูดกันต่อในเรื่องของการต่อสู้ ในเรื่องของการเสียเลือด ในเรื่องของการแพ้ชนะกันนั่นเองนะครับผมว่ามีกฎในการแพ้ชนะยังไงนั่นเอง ก็ขอย้ำกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับผมก่อนอื่นเลยที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ แพ้ชนะกันยังไง อย่างที่ 1 เราจะชนะหรือเราจะแพ้ก็ต่อเมื่อคู่แข่งนะครับผมเลือดหมด เราก็จะแพ้ก็ต่อเมื่อเลือดเราหมดเหมือนกัน เราจะมีพลังชีวิตถูกต้องไหมครับ Life Point ถ้าเกิดว่าผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามคู่ต่อสู้เรานั่นเอง พลังชีวิตลดจนเหลือศูนย์หมายความว่าเราเป็นฝ่ายชนะนั่นเองครับผม แต่แน่นอนในทางกลับกัน ถ้าเกิดเราเองพลังชีวิตลดเหลือศูนย์เราก็จะเป็นฝ่ายแพ้ในทันที นี่คือการแพ้ชนะข้อที่1นะครับผม ข้อที่2นั่นก็คือจำนวนการ์ดในกองหมด เมื่อใดก็ตามที่การ์ดในกองหมดปุ๊บแพ้ปั๊บทันที ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหนก็ตาม จั่วปุ๊บหมดคือแพ้ โดนตีปุ๊บเกิดมี skill ที่ทำให้มันการ์ดหมดอ่ะก็แพ้เหมือนกันนั่นเอง คือเมื่อใดก็ตามที่การ์ดหมดเนี่ยแพ้ทันทีนะครับผมเห็นด้านล่าง playmat เนี่ยก็คือแพ้เลยนั่นเอง ไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้น การ์ดหมดคือแพ้ทันที พลังชีวิตหมดก็คือแพ้ทันทีนั่นเองครับผม นี่ก็จะเป็น 2 กรณีนั่นเอง แต่แน่นอนว่าเกมนี้มันจะมีกรณีที่เสมอ คือแบบว่าเลือดหมดพร้อมกันทั้งคู่อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยคือเสมอได้เหมือนกัน ก็ไป fight กันใหม่อีกรอบหนึ่งไม่มีรอบต่อเวลาอะไรแบบนี้นั่นเองครับผม ก็แล้วแต่จะทำยังไงกันต่อละกัน จะไปสู้กันต่อหรือจะแบ่งของรางวัลก็ได้ นี่เดี๋ยวค่อยว่ากันละกันนะจ๊ะ นี่จะเป็นเรื่องของการแพ้ชนะนั่นเอง คราวนี้ step สำคัญที่สุดในเรื่องของการแพ้ชนะ เลือดจะลดยังไงไดโนเสาร์จะตายยังไง เราจะชนะฝ่ายตรงข้ามยังไง มันต้องว่าเรื่องของการต่อสู้นั่นเองครับผม ต่อจากนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการต่อสู้แบบเต็มๆนั่นเองว่ามีในการต่อสู้อย่างไรบ้างนั่นเองครับผม ก่อนอื่นเริ่มที่ เราใช้ไดโนเสาร์เป็น unit ในการต่อสู้ดังนั้นเราต้องมีไดโนเสาร์ออกไปใช่ไหมครับ ไม่งั้นจะต่อสู้กันไม่ได้เลย ดังนั้นก่อนอื่นขอ ยกตัวอย่างพรีเซนเตอร์มาหนึ่งคนก่อน คนนี้ เป็นไดโนเสาร์นะครับผมการ์ดไดโนเสาร์ที่เป็นเลเวล1พลังโจมตี1,200เรื่องของการลงเรื่องของการไดโนเสาร์ต่างๆนี่คืออธิบายไปในคลิปที่แล้วนะถ้าเกิดใครยังงงว่าลงยังไงกลับไปดูคลิปที่แล้วได้นะครับผมคราวนี้ตัวนี้ at 1,200สมมุติฝ่ายตรงข้ามไม่มีไดโนเสาร์เลยนะครับผมเราต้องการจะสั่งตัวนี้โจมตีเราจะทำยังไงดีล่ะขั้นตอนที่ 1 เลือกก่อนเราจะเอาไดโนเสาร์ของเราตัวไหนโจมตีไดโนเสาร์1ตัวสั่งโจมตีได้แค่ 1 ครั้งต่อ 1 turn นะครับผมดังนั้นหมายความว่าถ้าเกิดจะให้ตัวนี้โจมตีก็โจมตีเสร็จปุ๊บเราจะสั่งมันตีอีกไม่ได้มันหมดแรงไปแล้วนั่นเองมันพุ่งไปแล้วนั่นเองครับผมก็หมายความว่า 1 ตัวโจมตีได้แค่ 1 ครั้งคราวนี้บอกว่าอ่ะพี่ชินจะเอาตัวนี้โจมตีเบิร์นมีแค่ตัวเดียวเอาตัวนี้โจมตีแล้วเราต้องทำยังไงต่อขั้นตอนที่ 2 เลือกเป้าหมายครับผม ในกรณีที่ฝ่ายตรงข้ามมีไดโนเสาร์อ่ะเราก็โจมตีไดโนเสาร์แต่ในกรณีที่ฝ่ายตรงข้ามไม่มีไดโนเสาร์คือในสนามฝ่ายตรงข้ามโล่งเลยอย่างเงี้ยแล้วนี่ตัวนี้จะโจมตีใครล่ะก็จะโจมตีผู้เล่นโดยตรงนั่นเองครับผมเนื่องจากเกมนี้เนี่ย life point เป็นเลขใน 20จนถึง0ดังนั้นหมายความว่าถ้าเกิดโจมตีเข้าผู้เล่นโดยตรงได้นะครับผม ฝ่ายตรงข้ามก็จะป้องกันอะไรไม่ได้เพราะถ้าเกิดไม่มีไดโนเสาร์ก็จะป้องกันอะไรไม่ได้เลยคือต้องยอมเจ็บไปเลยแน่นอนและทุกครั้งที่ไดโนเสาร์โจมตีเข้าผู้เล่นผู้เล่นก็จะเสียเลือด1นั่นเองครับผมจาก20โดนโจมตีไป1ทีก็จะเหลือ1สมมติพี่ชินมีอีกตัวหนึ่งอย่างเงี้ยก็ตีอีกก็จะลดไปเรื่อยๆนั่นเองไม่เกี่ยวกับพลังโจมตีนะครับผมไม่ว่าจะพลังโจมตีเยอะแค่ไหนก็ตามถ้าเกิดโดนโจมตีเข้าผู้เล่นก็จะลดทีละ1ทีละ1นั่นเองแต่แอบบอกว่ามันจะมีพวก unit ที่ว่าโจมตีฝ่ายตรงข้ามเข้าโดยตรงแล้วฝ่ายตรงข้ามจะเสียเลือดเพิ่มจาก1เป็น2อะไรแบบนี้ด้วยแอบบอกว่ามีละกันนะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็น unit ทั่วไปตีไปเข้าโดยตรงอย่างเงี้ยไม่ฝ่ายตรงข้ามไม่มีไดโนเสาร์คอยกันอย่างเงี้ยตีใส่ผู้เล่นโดยตรงก็จะเสีย1เลือดนั่นเอง นี่คือในกรณีที่ฝ่ายตรงข้ามไม่มีไดโนเสาร์นะครับผมคราวนี้ในกรณีที่ฝ่ายตรงข้ามมีไดโนเสาร์บ้างงั้นเดี๋ยวขอเปลี่ยนพรีเซนเตอร์นิดนึงสมมติอันนี้เป็นไดโนเสาร์พี่ชินนะครับผมส่วนฝั่งตรงข้ามมีตัวนี้ละกันตัวนี้อยู่ฝั่งตรงข้ามขออนุญาตวางไว้อย่างนี้ก่อนละกันจริงๆมันต้องอยู่คนละช่องกันนะจริงๆคือของเราอยู่ช่องนี้ฝั่งตรงข้ามก็จะมีสนามของเขาแล้วก็อยู่ช่องนี้เหมือนกันนั่นเอง สมมุติว่า เรามีตัวนี้1ตัวฝั่งตรงข้ามมีตัวนี้1ตัวนะครับผมพี่ชินบอกว่าจะเอาตัวนี้โจมตีเราก็เลือกว่าเราจะโจมตีไดโนเสาร์ฝั่งตรงข้ามตัวไหนนั่นเอง ไม่จำเป็นจะต้องอยู่ตรงกันนะครับผมจะอยู่ช่องไหนก็สั่งตีได้อิสระนะจ๊ะคือตัวเนี้ยเราอยู่ช่องแรกเราจะไปสั่งโจมตีช่อง1ช่อง2ช่อง3ยังไงก็ได้ไม่ผิดนะครับผมไม่บังคับว่าจะต้องตีในแถวเดียวกันไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวดังนั้น1ตัวสั่งโจมตีได้อิสระนั่นเองครับผม สมมุติคราวนี้ก่อนอื่นเราเลือกก่อนพี่ชินจะเอาตัวนี้โจมตีอย่างที่2คือเลือกเป้างั้นเลือกโจมตีตัวนี้ ขั้นตอนที่3ดูสัญลักษณ์เป่ายิงฉุบ หลายคนอาจจะงงว่าสัญลักษณ์เป่ายิงฉุบคืออะไรอย่างที่เคยบอกว่าในคลิปแรกๆเลยมันอยู่ตรงนี้ครับผมตรงนี้มีสัญลักษณ์เป็นกรรไกรตัวนี้มีสัญลักษณ์เป็นกระดาษนะครับผมดังนั้นเมื่อโจมตีกันปุ๊บมันจะเกิดการเป่ายิงฉุบกันก่อนคำสั่งก็คือเป่ายิงฉุบเพื่ออะไร เพื่ออะไรใช่ไหมครับเพื่อเอาไว้ตัดสินว่าใครจะเป็นคนใช้ skill card ก่อนนั่นเองskill card ก็คือแบบนี้พวกอารมณ์ประมาณคลายการเวทมนต์คอยช่วยเพิ่มพลังโจมตีให้กับไดโนเสาร์เรานั่นเองครับผมก็ผู้ที่ปล่อยยิงฉุบชนะ ก็จะมีสิทธิ์เลือกว่าเราจะใช้ก่อนหรือจะใช้หลังแต่แอบบอกไว้ก่อนเลยนะครับผมว่าควรจะใช้ทีหลังจะดีมากๆคราวนี้มาดูกันต่อสมมุติว่าปล่อยยิงฉุบฝั่งนี้กรรไกรฝั่งนี้กระดาษแน่นอนว่ากรรไกรต้องชนะใช่ไหมครับทุกคนปล่อยยิงฉุบเป็นนะครับผมกรรไกรชนะกระดาษนะครับผมกระดาษชนะค้อนค้อนชนะกรรไกรนี่คือเป็นกฎกติกาที่ทุกคนรู้กันดีอยู่นะครับผมถ้าปล่อยยิงฉุบชนะปุ๊บเกิดอะไรขึ้นคนที่ชนะก็จะได้สิทธิ์เลือกเลยว่าเราจะใช้ skill card ก่อนหรือหลัง และแน่นอนว่า skill card เนี่ยมันก็จะใช้ได้แค่1ครั้งต่อการต่อสู้เท่านั้นแต่นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเอาไดโนเสาร์สองตัวนี้สู้กันนะครับผมต่างฝ่ายต่างใช้ได้แค่คนละ1ใบ จากนั้นนะครับผมพอจะใช้ skill หรือไม่ใช้ skill ไม่รู้ หลังจากใช้ไปแล้วเราก็มาดูพลังโจมตีกัน ใครมากกว่าคนนั้นก็ชนะไปนั่นเองนะครับผม คราวนี้เราจะมาอธิบายขั้นตอนการใช้ skill การ์ดดีกว่า เมื่อกี้เราพูดถึงขั้นตอนการเลือกเป้าโจมตีไปแล้วใช่ไหมครับพี่ชินเจ้าตัวนี้โจมตีตัวนี้นี่คือการเลือกเป้า ขั้นตอนต่อมาคือการปล่อยยิงฉุบ ตัวนี้ปล่อยยิงฉุบชนะใช่ไหมครับฝ่ายพี่ชินชนะงั้นพี่ชินขอเลือกใช้การ์ด skill ทีหลัง ถ้าไปถึงใช้การ์ด skill ทีหลังล่ะมันยังไง เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังเลยแล้วกันนะครับผม การใช้การ์ด skill เนี่ยเนื่องจากมันใช้ได้แค่1ใบต่อการต่อสู้1ครั้ง ดังนั้นมันจะเป็นตัวตัดสินเลยว่าจะแพ้หรือจะชนะ สมมุติว่าพี่ชินเลือกใช้การ์ด skill ก่อนนะครับผมพี่ชินโปะไปประมาณ600อย่างเงี้ยตัวนี้ 1,200 บวก600นะครับผมพลังที่เพิ่มอยู่นี่ไงนี่ 1,200 บวก600ก็เลยกลายเป็น 1,800นะครับผมฝ่ายตรงข้ามอ้าวเจ้าได้แค่ 1,800นี่งั้นผมแปะ800กลายเป็นว่าเขาชนะจริงไหมครับ นี่แหละคือเหตุผลเพราะว่าถ้าเกิดเราเลือกใช้การ์ด skill ก่อน เราก็ต้องใช้เลยนะครับผมฝ่ายตรงข้ามก็จะรู้เลยว่าเราได้ผลรวมเท่าไหร่เขาก็จะหาทางทำให้มันชนะนั่นเอง หรือถ้าเกิดเขารู้ว่ายังไงการเขาไม่มีทางชนะเขาก็จะไม่ใช้ก็ได้ เขาก็จะได้เปรียบไปนั่นเองครับผม แต่ถ้าเกิดว่าเราบอกว่าเราใช้ทีหลังฝ่ายตรงข้ามคิดหนักแล้วเอาไงดีนะใช้ไม่ใช้ดี เพราะว่าถ้าเกิดเราบอกว่าไม่ใช้ มันก็จะห้ามใช้ไปเลย จนกว่าจะจบการต่อสู้นี้นั่นเองครับผม สมมุติว่าฝ่ายตรงข้ามบอกว่าใช้ดีกว่าฝ่ายตรงข้ามโปะมา600อย่างเงี้ย คราวนี้เราก็รู้แล้วอ๋อเขาโปะเป็น 1,800นะงั้นเราก็โปะให้มันเยอะกว่าแค่นั้นเอง เราก็จะชนะนั่นเอง นี่คือเหตุผลว่าทำไมควรใช้ skill ทีหลัง การ์ด skill ถ้าเกิดใช้ทีหลัง เราจะได้เห็นก่อนว่าฝ่ายตรงข้ามจะใช้อะไรบ้างนั่นเองครับผม ถ้าเกิดเรารู้แล้วฝ่ายตรงข้ามใช้อะไรบ้าง คราวนี้เราก็ได้เปรียบแล้วคือเราได้เห็นก่อน ฝ่ายตรงข้ามนี่คือต้องเลือกเลยใช้หรือไม่ใช้ ถ้าเกิดไม่ใช้ก็อดแล้วนะครับผมยกตัวอย่างอีกทีนึงแล้วกัน สมมติ2ตัวนี้สู้กันอยู่ ตัวนี้ปล่อยยิงฉุบชนะใช่ไหมครับ ตัวนี้กรรไกรตัวนี้กระดาษ พี่ชินบอกว่าขอใช้ skill ทีหลัง แล้วก็ถามฝ่ายตรงข้ามว่า คุณต้องใช้ skill ก่อนนะ ใช้ skill ไหมฝ่ายตรงข้ามคิดละใช้ไม่ใช้ดี บอกไม่ใช้ไม่ใช้แล้วโอเค งั้นเราใช้บ้าง พี่ชินก็แปะไป600คราวนี้ฝ่ายตรงข้ามไม่มีสิทธิ์ในการใช้การ์ด skill แล้วนะครับ มันเลือกได้แค่ทีเดียว ไม่ใช่ว่าฝ่ายตรงข้ามเลือกไม่ใช้ เราแปะฝ่ายตรงข้ามเขาแปะบ้าง อย่างนี้ไม่ได้ เลือกกันแค่หนึ่งที เมื่อกี้เราบอกว่าให้ฝ่ายตรงข้ามแปะก่อน ถ้าเกิดคุณไม่แปะ คุณก็จะหมดสิทธิ์ในการแปะการ์ด skill ในการต่อสู้ของ2ตัวนี้แล้วนั่นเอง แต่ถ้าเกิดคู่อื่นสู้กันก็ยังแปะได้ตามปกตินะ คือมันจะคิดแยกกันทีละคู่ทีละคู่นั่นเอง ตัวไหนสู้กันก็มาวัดกันก่อนปล่อยยิงฉุบชนะไหมปล่อยยิงฉุบชนะก็มาตัดสินกันว่าใครจะใช้การ์ด skill ก่อนนั่นเอง ก็แนะนำว่าใช้การ์ด skill ทีหลังดีกว่า แต่อาจจะมีบางกรณีที่ใช้ก่อนก็จะเกิดผลประโยชน์ที่ดีกว่า อันนี้ก็ต้องวัดกันเป็นกรณีกรณีไป แต่ช่วงแรกผู้เล่นใหม่แนะนำใช้ทีหลังจะ work กว่านั่นเองครับผม ทีนี้มาดูกันต่อ ในกรณีที่สมมุติว่าฝั่งเราชนะสมมุตินี่เราสมมุติเราเปลี่ยนเป็นตัวอื่นนะครับผมนี่คือในกรณีที่เราปล่อยฉุบชนะใช่ไหมครับเรากรรไกรเคาะกระดาษคราวนี้ในกรณีที่เราแพ้ล่ะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเกิดเราสั่งตัวนี้โจมตีไปปุ๊บกลายเป็นว่าเราปล่อยฉุบแพ้ฝ่ายตรงข้ามก็จะได้เลือกเลยว่าเขาจะใช้ skill ก่อนหรือใช้ skill หลังนั่นเองก็จะกลายเป็นว่าฝ่ายตรงข้ามก็น่าจะเลือกใช้ที่หลังแน่ๆดังนั้นในการเล่น Dinosaur King ควรจะเอาตัวที่ปล่อยยิงฉุบชนะตีไป สำคัญมากนะครับผมเพราะถ้าเกิดเราเอาตัวที่ปล่อยยิงฉุบแพ้ตีไปมันเสียเปรียบนะมันเสียเปรียบเรื่องของการใช้ skill ทีหลังนั่นเองดังนั้นควรจะเอาตัวที่ปล่อยยิงฉุบชนะตีไปนั่นเอง คราวนี้ในกรณีที่มันออกเหมือนกันล่ะอย่างเช่นออก กระดาษกับกระดาษแบบนี้นี่ออกกระดาษนี่ออกกระดาษใช่ไหมครับถ้าเกิดเสมอกัน คนที่โจมตีจะเป็นผู้เลือกเลยว่าจะใช้ skill ก่อนหรือหลังนั่นเองนะครับผมแต่นั่นหมายความว่าสมมติ2ตัวนี้สู้กันอยู่เสมอกันแต่พี่ชินเป็นฝั่งโจมตีนี่กันพี่ชินได้เลือกว่าจะใช้ skill ทีหลังหรือก่อนกันพี่ชินก็บอกว่าใช้ทีหลังนั่นเองดังนั้นมันก็คือเหมือนกับชนะนั่นแหละดังนั้นในเกมการ์ด Dinosaur King นะครับผมควรจะเอาตัวที่โจมตีชนะหรือเสมอตีเข้าไปนั่นเองเราจะได้เปรียบนั่นเองครับผมก็ถ้าเกิดตัวไหนที่มันแพ้ทางเราก็ไม่ต้องลงไปตีหรือเอาไปตีตัวอื่นที่เราชนะทางได้นั่นเองดังนั้นเนี่ยมันวัดกันที่เป่ายิงฉุบก่อนครั้งแรกเราก็ต้องมีการวิเคราะห์แล้วว่า เก็บกรรไกรไว้ก่อนเดี๋ยวเก็บกระดาษไว้ก่อนเดี๋ยวกระดาษค่อยลง turn หน้าดีกว่าเดี๋ยวค่อยใช้ทีหลังดีกว่าหรือว่าเก็บไว้ดักหรือว่าเก็บอะไรก็ว่าไปแล้วแต่นั่นเองรวมไปถึงการจัด deck ด้วยเอ๊ะเราจะใส่แต่กระดาษดีไหมเฮ้ยไม่ดีเกิดเจอฝ่ายตรงข้ามกรรไกรล้วนแล้วก็แพ้กระจายสิใส่ยังไงให้สมดุลดีมันก็จะเป็นเรื่องของการแนวการจัด deck แนวเรื่องของแนวทางการสมดุล deck อีกก็เดี๋ยวค่อยว่ากันต่อไปนะครับผมเดี๋ยวค่อยว่ากัน คราวนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องของการปล่อยยิงฉุบแหละ แล้วก็เรื่องของการใช้ skill การ์ดด้วยนั่นเองครับผมคราวนี้ skill การ์ดที่ใช้พอใช้เสร็จแล้วปุ๊บก็เอาไปลงกองทิ้งเหมือนสุสานนั่นเองใช้เสร็จแล้วก็ใช้ก็วางไปในกองทิ้งไปนั่นเอง คราวนี้นี่คือเรื่องของการต่อสู้พอต่อสู้เสร็จแล้วเรามาดูกันดีกว่าว่าถ้าเกิดชนะจะเกิดอะไรขึ้นแพ้จะเกิดอะไรขึ้นนั่นเองครับผม สมมุติในกรณีตัวนี้นะครับผมต่อสู้กันแล้วก็มีการแปะการ์ด skill เกิดขึ้นและการฝ่ายตรงข้ามบอกไม่แปะฝั่งนี้แปะคนเดียวอย่างเงี้ยฝั่งนี้1,200บวก600เป็น1,800ฝั่งนี้1,200อย่างเดียวนั่นหมายว่าเราชนะ พอเราชนะปุ๊บฝ่ายตรงข้ามตาย เกิดอะไรขึ้นครับผมพอ unit ตัวนี้ตายก็จะลงสุสานใช่ไหมครับคราวนี้ตอนที่มันตายเนี่ยเขาจะมีการเสียเลือด ตัวนี้ครับผมตัวนี้เลยตัวนี้เลยตรงนี้จะมีการเขียนอยู่เห็นไหมตรงนี้จะเป็นสัญลักษณ์ที่เอาไว้บอกว่าถ้าเกิดตัวนี้ตาย life point จะเสียเท่าไหร่ตัวนี้ เลเวล1มีสัญลักษณ์ life point อยู่ที่1ดาวแต่นั่นหมายความว่าถ้าเกิดตัวนี้ตายเขาก็จะเสียเลือด1นั่นเองนะครับผมมาดูตัวอื่นดูซิอย่างเช่นตัวนี้3ดาวนะครับผมมีสัญลักษณ์2อันแสดงว่าถ้าเกิดตัวนี้ตายก็จะเสีย2เลือดเลยนะโอ้โหน่ากลัวนะครับผมหรือถ้าเกิดตัวนี้โอ้ตัวนี้5ดาวเลยพลังเยอะพลังเยอะแต่ตายทีเสีย3ดาวโอ้นี้ก็น่ากลัวนะครับผมตายหลายๆตัวก็ไม่ไหวเหมือนกันดังนั้นหมายความว่าเกม Dinosaur King เนี่ยคุณต้องคอยคำนวณด้วยนะครับผมการ์ดที่เลเวลเยอะ พลังเยอะก็จริงแต่ตายทีก็เจ็บหนัก การ์ดที่เลเวลน้อยพลังน้อยก็จริงแต่ตายทีก็ไม่เจ็บมากมันต้องคำนึงเรื่องของสมดุลละเอาตัวเล็กตีก่อนเอาตัวเล็กไปสละชีพเอาตัวเล็กไปกันเอาตัวนี้ไปล่อเป้าตัวนี้ไปชนยังไงเอาตัวนี้บุกก็ต้องวิเคราะห์กันนั่นเองบอกไว้ก่อนเลยว่าเกมเนี่ย คิดเยอะ คิดเรื่อยๆแต่สนุกนะครับผมมันไม่ได้คิดมากขนาดที่ว่าต้องคิด 2-3 turn ไม่ใช่ก็คิดเรื่องปล่อยยิงฉุบคิดเรื่องของการจัด deck นั่นเองแต่รับรองว่าสนุกสนานแน่นอน มันมีอะไรที่มันแบบว่าเกมการ์ดอื่นตัวเกมการ์ดตัวอื่นไม่มีมีเฉพาะ Dinosaur King เท่านั้นเองนะครับผมที่สนุกสนานนั่นเองคราวนี้เราจะมาดูกันต่อนะครับผมว่าถ้าเกิดตายไปแล้วเกิดอะไรขึ้นหรือ step การต่อสู้เกิดอะไรขึ้นนั่นเองสมมุติว่าเป็นอย่างนี้ครับผมฝ่ายตรงข้ามมี 1,200 นะครับผม มี 1,700 แบบนี้นะครับผม แล้วก็ฝ่ายตรงข้ามมีอะไรมี 1,200 สักตัวแล้วกันสมมติฝ่ายตรงข้ามเต็มสนามเลยนะครับผมแล้วบนสนามพิชิตไม่มีอะไรเลยตอนนี้สมมุติว่าผ่านไป6 turn แล้วสามารถลงได้ตั้งแต่เลเวล1ถึงเลเวล6เลยพี่ชินจะทำการต่อสู้ยังไงดีใช่ไหมครับก่อนอื่นเราก็ควรจะลงมาสัก1ตัวก่อนนะครับผมตัวที่ชนะทางปล่อยยุฝ่ายตรงข้ามแล้วก็พลังเยอะกว่าด้วยก่อนอื่นพี่ชินก็จะขอเลือกตัวไหนดีตัวไหนดีตัวไหนดี ขอเลือกตัวนี้แล้วกัน ตัวนี้เป็นกระดาษใช่ไหมครับตัวนี้เป็นกระดาษ ก็ควรจะตีกระดาษด้วยกันเองคราวนี้ก็มาดูพลังก่อนอ๋อตัวนี้นะ at 1,500นะตัวนี้ at 1,200ตัวนี้ at 1,700อุ้ยเราเอาถึงจะเอาตัวนี้ตีไปแต่ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามมีการ์ด skill ดีๆงั้นเราอาจจะสู้ไม่ได้ก็ได้อาจจะตีตัวนี้ก่อนแล้วก็ปล่อยยิงฉุบกันเราปล่อยยิงฉุบชนะจะใช้ skill ไหมอะไรก็ว่าไปถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามไม่ใช้ก็ปล่อยตายไปนั่นเองคราวนี้เกมนี้เนี่ยอย่างที่บอกคือ main phase กับ battle phase มันรวมกันเป็น main phase อันเดียวดังนั้นตัวนี้สั่งโจมตีเสร็จแล้วพี่ชินก็สามารถเรียกตัวอื่น มาโจมตีต่อได้อีกนะครับผมแล้วก็สู้กันต่อไปนั่นเองแล้วถ้าเกิดไม่พอใจอยากจะเรียกลงมาสู้ต่ออีกก็ได้นั่นเองสู้ไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะพอใจนั่นเองครับผมหรือจนกว่าเราจะไม่มีลงแล้วนั่นเองนี่ก็จะเป็นเรื่องของแนวทางการสู้นั่นเองค่อยๆลงมาตีทีละตัวก็ได้หรือจะลงหมดมาแล้วค่อยสั่งตีทีละตัวก็ได้นะเพียงแต่ว่าค่อยๆลงจะดีกว่าเก็บการพวกนี้เนี่ยบนมือให้ฝั่งตรงข้ามไม่รู้ดีกว่าว่าเราจะบุกด้วยวิธีไหนนั่นเองครับผม คราวนี้กรณีถัดมาก็คือในกรณีที่ฝั่งตรงข้ามเป็นอย่างนี้แล้วกันฝั่งตรงข้ามมี ค้อนตัวหนึ่งกระดาษตัวหนึ่งแล้วเรามีกระดาษตัวหนึ่งเหมือนกันที่พลังเยอะกว่าทั้งคู่แน่ๆนะครับผม เปลี่ยนเป็นอย่างนี้ดีอย่างนี้เปลี่ยนเป็นตัวนี้ดีกว่าตัวนี้ at 1,700ตัวนี้ at 1,500เองงั้นขอเปลี่ยนเป็น 1,900ไปเลยนะครับผมเป็นกระดาษด้วย สังเกตดีๆคือกระดาษตัวนี้ชนะตัวนี้ก็ได้ตีตัวนี้ก็ได้คำถามคือนี่จะเป็น trick ในเรื่องของการโจมตีนะครับผมควรเอาตัวนี้โจมตีตัวไหน เป็นพี่ชินเองเล่นครั้งแรกก็ตอบว่าตีตัวนี้ครับผมแต่จริงๆแล้วไม่ดีนะครับผม บอกว่าเพราะอะไรเพราะว่าสาเหตุก็คือตัวนี้มันกระดาษมันชนะค้อนอยู่วันยังค่ำแน่นอนดังนั้นต่อให้ฝ่ายตรงข้ามเอาค้อนตีมาเราก็ยังได้เปรียบได้ไหมครับดังนั้นควรจะเอาสัญลักษณ์เหมือนกันตีสัญลักษณ์เหมือนกันก่อนเพราะตอนนี้มัน turn เราไงเราเอากระดาษตีกระดาษเราได้ตีก่อนถ้าตัวนี้ตายไปเราก็สบายเพราะว่ายังไงค้อน turn หน้าเอาตัวนี้มาตีเราเขาก็ได้ตีทีหลังแน่นอนโอ้โหแค่นี้เราก็สบายแล้วนะครับผมนี่จึงเป็น trick ในเรื่องของการเลือกเป้าการโจมตีนั่นเองครับผมก็จะประมาณนี้ แต่ว่า ทั้งหมดที่พูดถึงมาเนี่ยยังไม่ได้เจาะลึกเรื่องของ skill unit ต่างๆเลยนะครับผมซึ่งเรื่องของ skill ต่างๆเทคนิคการใช้ต่างๆเนี่ยเดี๋ยวไว้ค่อยกันว่าเรื่องของคลิปที่รีวิว deck แต่ละ deck ละกันว่าแต่ละกล่องมีอะไรบ้างตอนนี้นี่คือเราสอนแนวทางการเล่นก่อนซึ่งทั้งหมดที่พูดถึงมาเนี่ยก็จะเป็นกฎพื้นฐานต่างๆแนวทางการเล่นพื้นฐานต่างๆที่สำคัญในการเล่นการ์ดเกม Dinosaur King นั่นเองครับผม ก็จะมีกฎกติกาต่างๆมากมายที่เหลือก็จะเป็นรายละเอียดยิบย่อยก็เดี๋ยวจะมีอีก 2-3 เรื่องที่พอจะพูดถึงได้แล้วกันนะครับผมอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของธาตุ เรื่องของธาตุนั่นเองครับผมก็ธาตุนี้ก็จะมีธาตุหลายแบบนะผมจะเป็นยาธาตุน้ำขาวน้ำเขียวน้ำแดงไม่ใช่ไม่เกี่ยวจะเป็นธาตุนี่เนี่ยคู่มือธาตุสัญลักษณ์ธาตุในเกมนี้จะมีทั้งหมด6ธาตุด้วยกัน ในการจัด deck ไม่ได้บังคับนะครับผมว่าจะต้องใส่ธาตุเดียวทั้ง deck ไม่ได้บังคับเพียงแต่ว่าแนะนำเลยว่าใส่ธาตุเดียวไปล้วนๆจะ work กว่ามันจะมี skill ที่ support กันหรือว่าการ์ด skill ที่เอามาช่วย support กันหรือ super skill ที่ request ว่าจะต้องเป็นเผ่านี้เผ่านี้เป็นธาตุนี้ work กว่านั่นเองดังนั้น อย่าพยายามผสมเกิน2สีอย่าพยายามผสมเกิน2ธาตุเดี๋ยวมันจะเล่นไม่ออกนั่นเองแต่จริงๆก็ไม่ได้ห้ามนะถ้าเกิดใครมี combo ดีๆก็ลองจัด 3-4 ธาตุก็ได้นี่คือแล้วแต่นั่นเองครับผมแล้วแต่แนวทางการจัด deck เพียงแต่ว่าในช่วงแรกๆที่การ์ดมันจะออกมาไม่เยอะเล่นธาตุใครธาตุมันไปดีกว่าคราวนี้มาดูดีกว่าว่าแต่ละธาตุมีอะไรบ้างนะครับผมมีธาตุดิน ไฟพืชสายฟ้าน้ำและลมแต่ละธาตุก็จะมีจุดเด่นแตกต่างกันไปนั่นเองนะครับผมก็อธิบายคร่าวๆแล้วกันจะได้ดู concept deck ด้วยนั่นเองธาตุดินเนี่ยจะเป็นไดโนเสาร์ประเภทที่ว่าที่มีกระดองแข็งๆนะครับผมอย่างเช่นตัวนี้ นี่ธาตุดินเลยครับผมตัวนี้ก็จะเป็นไหนเห็นไหมแนวที่มีกระดองแข็งนะครับผม ไดโนเสาร์ธาตุดิน deck ธาตุดินจะเป็นแนวที่เรียกว่าเน้นพลังเน้นความสามารถในการป้องกันให้ยืนอยู่ในสนามได้นานๆตายยากถึกทนทานเอาตัวอื่นมาตายแทนตายแล้วไม่เสียเลือดเรา turn นี้เราไม่ตายนะครับผมหรือแม้แต่ เราอยู่ในสนามแล้วก็ทำให้ฝ่ายตรงข้ามเสียเลือดได้โดยที่เราไม่ต้องตีนี่จะเป็นแนวของสายดินเน้นถึกเน้นทนนั่นเองนะครับผมซึ่งก็เป็น deck ที่ว่าสนุกสนานอีก deck หนึ่งแน่นอนก็จะเป็นเรื่องของธาตุดิน คราวนี้ตระกูลธาตุไฟก็จะมีนะครับผมถ้าเกิดเป็นไดโนเสาร์ธาตุไฟจะแบบไหน ไดโนเสาร์ธาตุไฟก็จะเป็นแนวที่แบบชื่ออย่างที่บอกคือเป็นธาตุไฟเน้นโจมตีแรงๆส่วนมากจะเป็นตระกูล T-Rex นะครับผมก็ T-Rex เนี่ยจริงๆแล้วทุกคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้ว T-Rex เนี่ยมันจะมีวิธีการใช้ไม่เหมือนกัน ถ้าเกิดเป็น T ใหญ่ก็จะใช้ นำหน้าคำชื่อเป็นชื่อภาษาอังกฤษ หรือว่าจะใช้นำหน้าประโยค เช่นเป็น the นะครับผมส่วน T เล็กก็ใช้เอ้ยไม่ใช่นั่นมันภาษาอังกฤษ T เล็กก็เป็นไดโนเสาร์พันธุ์ T-Rex ไทแรนโนซอรัสเร็กซ์อะไรก็ว่าไปนั่นเองนะครับผมก็จะเน้นพลังโจมตีที่สูงนะครับผมแต่ก็ต้องแลกกับด้วยการค่า cost ที่เสียไปอย่างเช่นอ่ะตัวเนี้ย เลเวล4 at 1,800นี่ถือว่าสูงนะครับผมสูงกว่า 4 ดาวไปอื่นเพราะปกติ 4 ดาวส่วนมากเนี่ย4เลเวล4ส่วนมากมันจะเป็นประมาณ 1,700แต่ถ้าเกิดเป็นธาตุไฟ4เลเวล4มันจะเป็นประมาณ 1,800แต่มันจะมีข้อแลกเปลี่ยนก็คือแบบตีไปแล้วต้องเสียเลือดนะ หรือต้องทิ้งการ์ดบนมือนะ คือพลังโจมตีสูง แต่แลกมากับค่า cost ที่ต้องจ่ายไป ก็เป็นที่เน้นบ้าพลังนั่นเองครับผม ก็สไตล์ T-Rex นั่นเอง คราวนี้มาดูธาตุพืชบ้าง ธาตุพืชก็จะเป็นตระกูลไดโนเสาร์กินหญ้านะครับผมอย่างเช่นเนี่ยไดโนเสาร์ตระกูลกินหญ้านั่นเองก็จะแบบดูไม่เป็นพิษไม่เป็นภัยนะครับผมดูน่ารักน่ารักนั่นเองความสามารถก็จะมีหลากหลายอย่าง หลักๆ ก็จะมีเกี่ยวกับพวกของการ ช่วยในการเติมสนามบ้าง ช่วยในการเติมเลือดบ้าง มีอีกหลากหลายอย่างนะครับผมซึ่งแบบโอ้ยเป็น skill ที่น่าสนใจมากๆ ก็เป็นอีก deck หนึ่งที่แบบมีคนชอบนั่นเอง คราวนี้ก็จะมีอีกเผ่าหนึ่งก็จะเป็นเผ่าตระกูลสายฟ้านั่นเองครับผมก็จะเป็นตระกูลเนี่ยไทรเซอราท็อปเลยไอตัวนี้นี่เป็นแบบเป็นสาย deck พระเอกเลยนะครับผม skill จะแบบเน้นแบบโอ้โหเน้นแบบพูดยังไงดีล่ะ เน้นเรียกพวกเน้นใช้พลังกับพวกพ้อง เน้นมีพวกมากๆ แล้ว skill จะติดนะครับผมเนี่ยอย่างเช่นตัวเนี้ยตัวเลเวล6อย่างเงี้ยก็ถ้าเกิดมีพวกพ้องที่เป็น ไดโนเสาร์ธาตุสายฟ้าเหมือนกันอย่างเงี้ย skill ก็จะติดนั่นเองครับผมก็จะเป็นในที่ว่าใช้พลังแห่งพวกพ้องโจมตีศัตรูนั่นเอง นี่ก็จะเป็นแนวตระกูลสายฟ้านะครับผมคราวนี้ก็จะเป็นตระกูลธาตุน้ำ ธาตุน้ำก็จะเป็น unit ที่ตระกูลเรียกเป็นไดโนเสาร์น้ำนั่นเองครับผมแต่น่าเสียดายจริงๆที่พอดีไม่ได้ติดธาตุน้ำมานะครับผมใน base deck มันไม่มีน้ำมาให้นั่นเองก็ใน starter deck มันไม่มีน้ำมาให้ก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวมีโอกาสจะหยิบมาให้ดูหรือว่าในอนาคตมีรีวิวก็จะเห็นกันนั่นเองครับผมธาตุน้ำก็จะเน้นเกี่ยวกับเรื่องของการจั่ว จั่วเยอะๆจั่ว1จั่ว2อะไรก็ว่าไปนั่นเองครับผมส่วนถ้าเกิดถ้าเป็นน้ำจะเน้นจั่วถ้าเกิดเป็นลมนะครับผมเป็นลมก็ต้องไปโรงพยาบาลนะครับผมไม่ใช่ <laughs> มันนี่เป็นเล่นมุกอีกแล้วนะจ๊ะถ้าเกิดเป็นธาตุลมก็จะเน้นความรวดเร็วในการบุกโจมตีศัตรูนั่นเองครับผมก็จะมี trick ลูกเล่นหลายๆอย่างแตกต่างกันไปนั่นเองครับผมเนี่ยยกตัวอย่างไดโนเสาร์ธาตุลมนั่นเองก็จะมี trick ต่างๆเช่นอาจจะเน้นตี life point เน้นตีฝั่งตรงข้ามโดยตรงอะไรแบบนี้เดี๋ยวว่าเรื่องของ skill ดีกว่าตอนนี้เนี่ยก็คือพูดให้เห็นภาพรวมเฉยๆอาจจะยังไม่เห็นภาพมาแต่พอเราได้วิเคราะห์ skill ของ unit แต่ละตัวเราจะเริ่มจะเห็นความชัดเจนของแต่ละสายนั่นเองครับผมนี่ก็จะเป็นทั้งหมดนะครับผมของ การรีวิวนะครับผมกฎกติกาการเล่นพื้นฐานต่างๆของ Dinosaur King นั่นเองแล้วก็จะมีการชุดต่างๆอีก4ชุดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นนี่คือของมกราคมที่ออกจำหน่ายมี Starter Set Base Set 1กุมภามี Base Set 2 Base Set 3ซึ่งตอนนี้เนี่ยโอเคพี่ชินมีครบหมดแล้วนั่นเองครับผมก็ ของมกราเนี่ยคือมีทุกคนน่าจะหาได้อยู่แล้วส่วนของเดือนกุมภาที่ยังไม่วางจำหน่ายพอดีทีมงานครับผม ของ ของบริษัทใจดีช่วยให้แล้วก็สนับสนุนให้นะครับผมเต็มที่เลย ขอขอบคุณทีมงานจากใจอีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับผม ก็จะมี Starter Set Base Set 1 2 3 Starter Set เนี่ยมันก็คือเหมือนกับถ้าเกิดพูดเป็นแวนการ์ดมันคือ Trial Deck คือ deck เริ่มต้นนั่นเองเปิด 1 กล่องเล่นได้เลย ส่วน Base Set ก็จะเหมือนกับพวก BT Booster Deck คือเซตเสริมนั่นเองก็จะแยกไป 1 2 3 ก็จะมีการแยกธาตุต่างๆไว้ให้นะครับผม 1 กล่องก็จะแยกเป็นประมาณ 2 ธาตุมาให้ สังเกตจากสีก็ได้นั่นเองรับรองครับผมว่าพี่ชินรีวิวครบทุกกล่องแน่นอนไม่ต้องห่วงครับผม แต่สำหรับวันนี้กับการรีวิวนะครับผมกฎกติกาต่างๆของการ์ดเกม Dinosaur King คงต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับผม เจอกันคลิปหน้าต่อแน่นอนสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย